ตอนนี้ก็อยู่กันที่ บ้านเขาในนะครับ ซึ่งเป็น ส่วนหนึ่งของ ตำบลเชิงแท้ตอนนี้เราอยู่กันที่ ร้านชาเขาในนะครับร้านนี้เขาก็เปิดมานานแล้ว แต่ก็ก็มีเมนูก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับเพราะว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ของผู้ใหญ่ตาลนะครับก็ วันนี้ก็มา มามามาชิมกัน ว่ารสชาตินั้นจะเป็นพันธุ์นะครับว่า แต่ตอนนี้ บรรยากาศเนี่ยถือว่า work เลยนะข้างๆเขาก็ตกแต่งร้านสวยนะครับ เป็นร้านที่อยู่กลางกลางทุ่งนาเลยตรงนี้ถ้าใครมาจาก มาจังหวัดปะโคนะครับก็จะ ขี่ประมาณสักห้ากิโลนะครับพอพ้น ทุ่งโซลาร์เซลล์พอจะถึงที่ที่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองนะครับมาลองรสชาติกันตอนนี้สั่งไปแล้วสองชามครับ สองชามก็จะเป็นเส้นเล็กกับเส้นหมี่ขาว นะครับเดี๋ยวเราจะมาเลยรสชาติจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ก็มาแล้วนะครับเป็น อันนี้ก็เป็น เส้นเล็กเล็กน้ำนี่ก็เป็นเส้นหมี่ครับหมี่แห้งครับ เดี๋ยวจะมาชิมกันหนึ่งรสชาติชิมน้ำก่อน น้ำซุปนี่ถือว่า สำคัญนะครับ ของก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เออรสชาติ work เลยครับมันจะหวานหวาน หวานหวาน แล้วก็ได้กินเครื่อง อืม work work ครับ ครับ <laughs> พูดถึงที่บรรยากาศดีนะครับ ข้างๆก็จะเป็น อะไรที่ร่มรื่นนิดนะ คน ข้างๆข้างเขาจะมี ร้านค้า ที่เขาขายของแบบ ขาย ของกินของใช้หรือว่า ผลิตภัณฑ์จาก ชาวบ้านนะครับพวกข้าวอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะมีขายข้างทางด้วยนะครับ ที่ตรงนี้เข้าในนะครับเขาจะมีเขาอยู่ซ่องลูกนะครับ ถือว่าเป็น อีกหนึ่งเรื่องราวเพราะว่าตำตำนาน ตำนานที่เกี่ยวกับนายแรงนะครับว่านายแรงเนี่ยทำการห้ามหักอยู่ ซึ่งก็ หักแถวเนี้ยครับที่เข้าในนะครับซึ่งก็เขาลูกนึงก็เขาเรียกว่าเข้าในอีกลูกนึงก็เรียกว่าเขาหลัดปูนนะครับ ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีตำนานเกี่ยวข้องกับนายแรงนะครับถ้ามากินข้าวเที่ยวที่นี่ก็ ก็จะได้ฟังเรื่องพวกนี้ด้วยนะ กินก๋วยเตี๋ยวแห้งครับแต่ว่าร้านนี้เขา เขามีพริกคั่วด้วยครับ สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดนะครับนะ เขาคั่วเองนะเจ้าร้านบอกว่าเขาคั่วเองนะครับ แต่ผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้ โอเค แบบแห้งก็จะกินง่ายไว้นะครับ เอ่อ ร้านนะครับ เปิดตั้ง ร้านนี้เขาจะเปิด ตั้งแต่เช้านะจนถึงบ่ายสามโมง นะครับ ถ้าเคเข้ามาก็จะอยู่ซ้ายมือ สังเกตง่ายๆร้านเขาจะมี มี ไอ้ ร้านชา ที่ดำๆนะสังเกตง่ายๆสังเกตร้านชาเขาในนะครับ ก็อยู่ที่เดียวกันกับก๋วยเตี๋ยวนี้นะครับนะ นี่ก็ มากินก๋วยเตี๋ยว ผู้ใหญ่ตาลที่ชาเขาในนะครับ ก็ถือว่า อิ่มนะครับ ของเขาก็ให้เยอะ แล้วก็รสชาติก็ กลมกล่อมนะครับ จะมี กลิ่นของเครื่องด้วยนะ ก็ขอฝากร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือผู้ใหญ่ตาลที่ชาเขาใน ที่ บ้านเขาในด้วยนะครับหาก ใครที่มาจากสงขลาก็จะอยู่ซ้ายมือ แวะกันมาได้นะครับ ทีนี้ก็ยังมีของขายอื่นอีกครับเช่นพวก เห็ดหลินจือตากแห้งหรือว่าผลิตภัณฑ์จากตาลโตนดนะครับ ก็สามารถแวะ มาอุดหนุนกันได้ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่าน เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะไปที่ไหนก็ ติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ